มาริโออ้วนจ้ำม่ำคนนี้เอาชนะมังกรได้อย่างง่ายดายแต่พอเขาพยายามจะจูบเจ้าหญิงเธอกลับปฏิเสธเขาแบบแรงมากพร้อมเรียกดูถูกเขาว่าไอ้อ้วนทำให้มาริโอเสียใจสุดๆเขาจึงกระโดดลงไปในท่อเพื่อไปหาน้องชายของเขาเพื่อดื่มปลอบใจแต่พอลงไปถึงกลับพบว่าน้องชายของเขาเป็นชายสายซิกแพคที่มั่นใจสุดๆมาริโอเลยคิดว่าน้องชายของเขาต้องรู้เคล็ดลับการเอาชนะใจเจ้าหญิงแน่ๆน้องชายจึงพาเขาไปที่ยิมประจำของตัวเองพร้อมสวมกอดพี่ชายอย่างอบอุ่นจนมาริโอน้ำตาคลอแล้วน้องชายก็หยิบเห็ดวิเศษออกมามาริโอลังเลเล็กน้อยแต่ก็ตัดสินใจกินมันเข้าไปแล้วร่างกายของเขาก็เปลี่ยนกลายเป็นเทพบุตรกล้ามโต จนน้องชายยังต้องมองด้วยความอิจฉาด้วยรูปลักษณ์ใหม่สุดเทพมาริโอจึงกลับไปช่วยเจ้าหญิงอีกครั้งแต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปเจ้าหญิงก็ชอบร่างกายกล้ามโตของเขาทันทีแต่เรื่องกลับหักมุมซะงั้นแทนที่เขาจะไปช่วยเจ้าหญิงมาริโอกับน้องชายกลับเดินไปจับตัวมังกรแล้วยัดเห็ดวิเศษเข้าไปในปากของมันทันใดนั้นมังกรก็กลายร่างเป็นเทพบุตรกล้ามโตเช่นกัน